เอาละฮะสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ผมเช่นเคยนะครับ กับ Snow นั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการหา Sea Mine นะครับ หา Sea Mine ยังไงนะครับ เพื่อให้ได้แบบว่าง่ายที่สุด นะครับผม ก็มันมีวิธีหาอยู่นะครับผมก็อย่างแรกนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าปลา Desolate Deep เนี่ย Sea Mine หายังไงนะครับ Sea Mine หาได้ด้วยวิธีการใช้กรงนะครับกรงดักพวกนี้นะครับ ไปวางเนาะ โอเค วิธีการหาแบบง่ายๆนะครับผมก็คือ ในสูตรนี้เนี่ยมันจะเป็นสูตรกึ่งฟาร์ม EXP ได้นะครับ แล้วก็สามารถใช้หา Sea Mine ได้นะครับ เป็นวิธีที่เร่งผลที่สุดแล้ว ย้ำนะครับว่าเร่งผลที่สุดแล้ว สำหรับคนที่ มีเงินนะครับ ซึ่งสูตรนี้ผมขอแนะนำว่าอย่างน้อยคุณควรจะมีติดตัวสักประมาณ 45,000 ถึง 50,000 นะครับผมเป็นอย่างต่ำเนาะ ถ้าเราจะทำสูตรนี้นะครับ ก็ให้เราซื้อ กรงดักนะครับ อย่างน้อยก็สัก 500 อันนะครับผม ซื้อกรงดักเนี่ยอย่างน้อย 500 อันนะครับ ซึ่งเราก็ซื้อไปเลยนะครับ อันนี้เป็น example เนาะผมก็จะซื้อมาเยอะมาก โอเค ประมาณ 30 นะครับนี่ example ไปเฉยเนาะ จากนั้นให้คุณเดินลงไปตรงนู้นนะครับ นี่เดินลงมาตรงนี้นะครับ ว่ายน้ำข้ามไปอีกฝั่งนะครับผม ตรงนี้จะเป็นที่ที่มีพื้นที่ในการวาง กรงดักปูเยอะนะครับผมเราก็วางไปเลยนะครับ แนะนำว่าให้ใช้คู่กับ auto click นะครับผมเดี๋ยวจะใช้คู่ให้ดูเนาะ auto clicker นะครับ หาโหลดได้ตาม Google เลยนะครับผม ก็ กลับเข้ามาในจอเกมเรานะครับ เปิด auto click นะครับ จากนั้นก็เดินไถออกมาอย่างนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ใครมีเทคนิควางไวเหมือนนี้ก็มาสามารถมาแชร์กันได้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับให้เรา เดินทางกลับครับว่ายกลับ ไปยังจุดเกิดเรานะครับผม นะครับ นี่ว่ายมายังจุดเกิดนะครับ จากนั้นให้ทำการซื้อหอยนี่นะครับ เพื่อไว้ใช้ในสำหรับการ teleport กลับจุด spawn เราเนาะ แนะนำให้ set spawn ไว้ที่นี่ก่อนนะครับ save กับคนนี้เนาะแล้วก็ขึ้นข้างบนครับ ไปที่กระจก เราจะ warp มายังเกาะซันสโตนนะครับผม จากนั้นก็ปีนขึ้นไปครับ โดยประมาณนะครับ 500 กล่องจะใช้เวลาเก็บไม่เกิน 10 นาทีนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วให้เราเดินมา ซื้อโชคกับเมอร์ลินนะครับผมในราคา 5,000 นะครับ เวล 30 นะครับถึงจะซื้อได้เนาะเคยพูดไปหลายรอบแล้วสำหรับเมอร์ลิน โอเค แล้วก็กดคุยกับเขานะครับ บอกว่าต้องการโชคนะครับ เขาก็จะ ใส่โชคอัดเข้ามาให้เรานะครับ เป็นจำนวน 10 นาที นะครับ แล้วเราก็ใช้หอยนะครับในการ teleport ตัวเองเรากลับไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ จากนั้นเราก็เดิน ว่ายน้ำอ่ะ ว่ายน้ำกลับนะครับ ว่ายน้ำกลับไปยังจุดที่เราวางกรงดัก ปูไว้เนาะ นี่ข้ามมาอีกฝั่งนะครับ รอ พอจริงจะรอสักแป๊บก็ได้นะครับ ค่อยซื้อนะครับ ให้มันแบบอย่างน้อยก็มันติดอะกรงมันติดนะครับผม แล้วก็มันรูทนะครับ พอทีนี้เรามีโชคเนี่ย โชคช่วยอีก 30 นะครับ บวกกับปกติเราเนาะ เราก็จะทำให้เรามีโอกาสได้ Sea Mine มากขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งในส่วนของสูตรนี้เนี่ย คือมันเป็นสูตรเร่งปฏิกิริยาเนาะ ก็มันอาจจะออกไม่ออกก็แล้วแต่ดวงเนาะ คือมันเป็นสูตรดวงอะเกมนี้มันก็เหมือนโซ RNG อะคือคุณก็หมุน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 ของคุณไปอะเหมือนคุณกินน้ำยาเฮเว่นอะอารมณ์ประมาณนั้นอะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรนี้เนาะเดี๋ยวผมให้ดู example นะครับ ตอนผม ใส่กรงรอบเป็นคลิปที่ผมไปทำแยกมาอีกทีหนึ่งเนาะ ซึ่งในสูตรนั้นก็ใช้สูตรนี้แหละ แต่ว่าจำนวนกล่องที่ผมมาประมาณ 300 นะครับ ก็ได้ Sea Mine มา 2 ลูกเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน เดี๋ยวเราตัดไปตอนนู้นกันเนาะครับผม ก็เป็นยังไงครับสำหรับ กรง300กรงที่เห็นในคลิปนะครับผมก็ อย่างที่เห็นเลยครับ300กว่ากรงได้มา2ลูกก็ถือว่าดวงแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวขอล็อกเก็บกรงของผมรอบนี้ก่อนที่วางไว้ในตอนแรกเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับคือ ถ้าดวงไม่ดีมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่า XP ก็ยังถือว่าขึ้นโอเคอยู่เนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆระหว่างที่รักเรายังอยู่ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะคงมีเท่านี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังหา Sea Mine ไม่เจอนะครับหรือต้องการที่จะหา Sea Mine นะครับในอนาคตเนาะ ก็ลองใช้วิธีนี้ดูกันได้นะครับผม คือ Sea Mine เนี่ยเราไม่ต้องไปหวังสูงกับมันมากเท่าไหร่นะครับผมว่าเราจะได้กำไรหรือขาดทุนกับมันนะครับแต่ว่าสูตรนี้เนี่ยผมขอพูดตรงๆว่าถ้าใครดวงดีเนี่ยสามารถ ได้กำไรคืนจากสูตรนี้ได้นะครับเพราะว่ากรงดักมันตกอันละ45ใช่ไหมแต่เป็นราคาขายของ Sea Mine ขั้นต่ำเนี่ยน้อยก็ 6,000 ถึง 5,000 อ่ะ ซึ่งถ้าคุณได้มาเยอะๆต่อ เขาเรียกอะไรนะได้มาเยอะๆอย่างน้อยก็ 7-8 ลูกอ่ะต่อวันต่อการคำสักประมาณ800กรงเนี่ย ผมรับประกันว่าได้กำไรแน่นอนนะครับผม ก็ หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า